สวัสดีครับ วันนี้อยู่กลางแดดอีกแล้ว Toyota Vios ครับ เลือกใช้บริการงานฟิล์มนะครับ กับทางร้านเราเลือกใช้ฟิล์มยี่ห้อ Maxxma ครับผมดีจริงบอกต่อนะครับ เป็น Maxxma รุ่น บี พี หรือ Black Panther นะฮะ รอบคันเลือกเป็น บี พี สองสิบ นะครับสำหรับคนที่มีอายุนะฮะ ไม่ต้องการความเข้มมากๆ ก็ใช้เป็น บี พี สองสิบ รอบคันครับ สำหรับบานหน้าเป็น บี พี สามสิบห้า นะครับ Black Panther นี่ครับ แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคัน ยังให้ความมืดขนาดนี้ปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ และก็ทรัพย์สินภายในรถของท่านนะครับ รวมถึงความปลอดภัยในขณะที่เราเดินทางนะครับ จะได้ไม่รู้ว่ามากี่คนนะครับ โอเคครับผม เรามาดูด้านในกันหน่อยสำหรับนอกนอกมืดในสว่างเป็นแบบไหนนี่ฮะ ในสว่างเป็นแบบนี้นะครับ ทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงนี่ดูฮะ เรายังจะคงเห็นนะครับ ต้นไม้ยังคงเป็นสีเขียวให้ความคมชัดนะครับ รถที่วิ่งไปในขณะนี้ก็ยังคงสีสันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบานหน้าครับ บานหน้านี่เป็นฟิล์ม เอ่อ ตัวบางกว่านะฮะ ตัวบางกว่า ตัวนี้เป็น สองศูนย์ นะครับ รอบคันสำหรับบานหน้าเป็น บี พี สามสิบห้า ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ให้ความคมชัดแบบนี้เลย โอเค มาตามต่อในเรื่องของการลดความร้อนนะครับ แล้วก็การรังสี ยู วี นะฮะ ว่าได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องทุกท่านเห็นไหมนะครับ ตัวนี้ฮะ ความทึบแสงนะครับ หรือแสงส่องผ่านได้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก นะฮะ การรังสี ยู วี ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปด นะครับ แล้วก็ลดความร้อนรวมอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง นะฮะ สำหรับการลดความร้อนเนี่ย ตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ ในการลดความร้อน ในระดับแสงทุกวันนี้นะฮะ หรือความร้อนทุกวันนี้นะฮะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ที่จะติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ในรถของท่านนะครับ ด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่นะฮะ ให้ความทึบนะครับ และความเป็นส่วนตัวสูงๆ ลดความร้อนได้สูงขนาดนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ